ครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับเราจะไปสัมภาษณ์คุณเบญจมามาอินครับผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับก็จะมาพูดคุยถึงสถานการณ์ทองคำนะครับว่าด้วยอานิสงส์นะครับที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์และความตึงเครียดนะครับที่มีขึ้นยังตัวของคาบสมุทรเกาหลีนั้นได้ส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนอย่างไร และแนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับขณะนี้สายพร้อมแล้วครับสำหรับคุณเบญจมานะครับสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณธุรกิจค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ครับความเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำเป็นเช่นไรบ้างครับ
ราคาทองคำพุ่งขึ้นอย่างค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณเกือบ 1% เลยนะคะปัจจัยสำคัญที่หนุนราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นปัจจัยหลักๆ2ปัจจัยปัจจัยแรกก็คือรายงานการประชุมของเฟดนะคะที่ ยังคงบ่งชี้ว่าเฟดเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าในช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็หนุนราคาทองคำนะคะในขณะเดียวกันราคาทองคำปรับตัวขึ้นค่อนข้างแข็งแกร่งในช่วงวันศุกร์ค่ะคุณธุรกิจได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางการเมืองนะคะหลังจากที่โพลบ่งชี้ว่าพรรคของนางเทเรซาเมย์นายกคนปัจจุบันของอังกฤษเองเนี่ยมีคะแนนนำน้อยลงนะคะซึ่งทำให้เพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งในอังกฤษแล้วก็สร้างความเสี่ยงในแง่ของการเจรจา Brexit ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะความไม่แน่นอนทางการเมืองหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองมีการแสดงความเห็น ประณามเยอรมันในแง่ของการค้านะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ชาติในนาโตในการประชุม G7 ปัจจัยเหล่านี้ก็เพิ่มความไม่แน่นอนทางการเมืองแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในวันศุกร์ค่ะในขณะที่เช้านี้ถึงแม้ว่าตลาดจีนจะปิดทำการแล้วก็ตลาดสหรัฐจะปิดทำการในวันนี้เนื่องในวัน Memorial Day นะคะแต่ว่าราคาทองคำก็ยังคงสามารถทรงตัวอยู่ใกล้ระดับสูงสุดในรอบ 4 สัปดาห์ได้นะคะปัจจัยหนุนเพิ่มเติมในช่วงเช้านี้เห็นจะเป็นการยิงขีปนาวุธนะคะพิสัยใกล้ของเกาหลีเหนือในช่วงเช้าวันนี้ซึ่งแน่นอนว่าเพิ่มแรงกดดันแล้วก็ความตึงเครียด มากขึ้นนะคะปัจจัยนี้ก็หนุนราคาทองคำเพิ่มเติมในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะคุณบุรกิจ
ครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณเบญจมาครับเห็นว่าตัวของสกุลเงิน US ดอลลาร์ในระยะสั้นก็ผันแปรนะครับทาง YLG ประเมินกรอบตัวของค่าเงินบาทอย่างไรบ้างครับ
สกุลเงินดอลลาร์เมื่อช่วงปลายสัปดาห์โดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยจริงๆแล้วแข็งค่านะคะแข็งค่าเนื่องจากตัวเลขประมาณการครั้งที่2 GDP ไตรมาส 1 ของสหรัฐออกมาดีเกินคาดค่ะปัจจัยนี้เองเนี่ยทำให้เช้านี้ค่าเงินบาทอ่อนค่ามาเล็กน้อยนะคะแต่ก็ถือว่าค่าเงินบาทยังคงแข็งค่าค่อนข้างมากค่ะจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาบาทแข็งค่าแต่ระดับ แข็งค่ามากที่สุดในรอบ 22 เดือนเลยนะคะ แถวๆ 34.03 บาทต่อดอลลาร์ค่ะคุณธุรกิจเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่กดดันราคาทองคำในประเทศ ถ้าเราดูนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโลกหรือว่าตัว Gold Spot เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 0.9% นะคะ ในขณะที่ราคาทองคำในประเทศตามราคาสมาคมกลับปรับตัวลดลงประมาณ 50 บาทต่อบาททองคำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข็งค่าของค่าเงินบาทในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็กดดันราคาทองคำในประเทศมากพอสมควรสำหรับวันนี้นะคะ เราประเมินว่าค่าเงินบาทน่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆ ยังคงทรงตัวอยู่เหนือ 34.00 บาทต่อดอลลาร์นะคะ ประเมินว่าวันนี้น่าจะเคลื่อนไหว 34 บาทจนถึง 34.10 บาทต่อดอลลาร์ เพื่อรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามากระทบเพิ่มเติมนะคะ แต่ทั้งนี้ค่ะเราประเมินว่า ถ้าหากว่าค่าเงินบาทต่ำกว่าระดับ 34 บาทต่อบาทต่อดอลลาร์เนี่ยธปท.น่าจะเข้ามาแทรกแซงเพื่อลดความผันผวนของค่าเงินบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นๆประเมินว่าค่าเงินบาทในช่วงสัปดาห์นี้น่าจะยังคงยืนเหนือ 34 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ
ครับทางด้านตัวของกรอบราคาทองคำบ้างครับคุณเบญจมาครับประจำสัปดาห์นี้นะครับตัวของกรอบและทิศทางจะเป็นอย่างไรครับ
ช่วงนี้ราคาทองคำค่อนข้างผันผวนนะคะคุณธุรกิจคะแต่ว่าผันผวนในทิศทางขาขึ้นค่ะ ประเมินกรอบสำหรับสัปดาห์นี้น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ 1,252 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนถึงระดับแนวต้าน 1,278 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณธุรกิจราคาทองคำยังคงมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,278 นะคะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอราคาทองคำดีดตัวขึ้นก็จะเกิดแรงขายทำกำไรออกมาบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าหากว่าใครที่มีทองคำอยู่ในมือนะคะ หากราคาทองคำดีดขึ้นไปไม่ผ่านประมาณ 1,278 แนะนำให้ขายทำกำไรออกเพื่อลดสถานะลดความเสี่ยงนะคะ แล้วก็รอการอ่อนตัวของราคาแล้วค่อยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งโดยที่ประเมินแนวรับระยะสั้นที่เป็นจุดเข้าซื้อแรกอยู่ที่บริเวณ 1,252 US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะคุณธุรกิจคะ
ครับ
ถ้าหากว่าทองคำยังสามารถยืนเหนือระดับ 1,252 ได้เข้าซื้อ แล้วก็กำหนดจุด stop loss ไว้บริเวณ 1,245 US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะทั้งนี้เนี่ยอยากให้พิจารณาเรื่องของการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทประกอบการลงทุนค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาบาทผันผวนค่อนข้างมาก สัปดาห์นี้เนี่ยการแข็งค่าของค่าเงินบาทถ้าหากแข็งค่าต่อเนื่องอาจจะเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำในประเทศทำให้นักลงทุนอาจจะทำกำไรค่อนข้างยากหน่อยค่ะคุณธุรกิจ
ครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณเบญจมาครับในสัปดาห์นี้ยังคงมีตัวเลขเศรษฐกิจใดนะครับหรือในส่วนของเหตุการณ์ใดที่ท่านนักลงทุนในทองคำจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดบ้างครับ
อยากให้ติดตามประเด็นแรกเลยนะคะ คืนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตลาดจีนแล้วก็ตลาดสหรัฐจะปิดทำการ แต่ว่ายุโรปยังเปิดนะคะ อยากให้จับตาการแสดงความเห็น หรือว่าถ้อยแถลงของประธาน ECB นายมาริโอ ดากี้คืนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมายูโรพุ่งขึ้น เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจในยูโรโซนก็ดีขึ้นนะคะ อัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงความเสี่ยงทางการเมืองในสหภาพยุโรปก็เริ่มลดลงทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่า ECB ใกล้ที่จะลดมาตรการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะ ถ้าหากในคืนวันนี้มาริโอ ดากี้มีการส่งสัญญาณในแบบที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ปัจจัยนี้น่าจะหนุนตัวยูโรให้ปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็เป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นคืนนี้เป็นปัจจัยแรกก็คือเรื่องของมาริโอ ดากี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ตลอดสัปดาห์อยากให้ติดตามเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ช่วงกลางสัปดาห์จะมีการเปิดเผยตัว Beige Book หรือว่าสรุปรายงานสภาวะเศรษฐกิจสหรัฐของเฟดนะคะ อาจจะบ่งชี้ถึงมุมมองของเฟดต่อเศรษฐกิจสหรัฐ เพื่อใช้ในการคาดคะเนการดำเนินนโยบายของเฟดในการประชุมเดือนหน้าได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะมีตัวเลขสำคัญนะคะ ไฮไลท์เลยก็คือในวันศุกร์จะมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงานนะคะ ทั้งตัวเลขอัตราการว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง แล้วก็ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ น่าจะเป็นตัวเลขสำคัญที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทิศทางราคาทองคำค่ะคุณมูลกิจ นอกจากนี้ค่ะ ตัวเลขที่บ่งชี้อัตราเงินเฟ้อซึ่งเฟดให้ความสำคัญอย่างดัชนี PCE นะคะ หรือว่า PCE Price Index จะประกาศออกมาในช่วงวันอังคารค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้น่าจะเป็นตัวเลขสำคัญในสัปดาห์นี้ที่จะต้องตาม แล้วก็ใช้ในการคาดคะเนการดำเนินนโยบายของเฟดในการประชุมเดือนหน้าค่ะคุณบุรกิจ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ